สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะเราก็จะมาสอน สูตรหมุน Lucky Pick นะคะ ให้ได้ super rare และเพชร70,000นะคะ สูตรนะคะถ้าเกิดเดี๋ยวเราจะลองนะคะ อย่างแรกนะ คือเวลาเข้ามาเราจะได้แบบนี้เดี๋ยวเราหมุนก่อน เราก็จะได้ อันนี้แต่ถ้าเราเอานี้ไปตรง 5,000 เพชร 5,000 เอาลูกศรไว้ตรงกลางเพชรเห็นไหม แล้วก็หมุน เอาใหม่ไปแล้วก็หมุนนะคะไว้ตรงกลาง แล้วมันก็จะออกมาเป็นเพชร70,000เย้ เป็นเพชร70,000นะคะบางครั้งก็เป็น super rare นะก็ลุ้นกันเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองอีกครั้งหนึ่งนะ เราไม่หมุนนะคะเราเพิ่ง หมุนไปเราได้อะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วเราก็จะหมุน อันนี้ได้นี่เพราะว่าเลื่อนมาค่ะ โอเค เติมนะคะเอาไว้ตรงกลางเพชร 5,000 แล้วก็หมุน นั่นแหละค่ะก็จะได้เพชร70,000และ super rare นะคะก็อย่าลืมเอาสูตรนี้ไปใช้กันนะคะบ๊ายบาย